วันนั้นที่ฉัน เดินจากมา วันนั้นที่ทำให้เธอเสียใจ วันนั้นที่ฉัน เลือกที่จะไป ไม่คิดสนใจ คนที่รักกัน อยากบอกเธอ ว่ารักและยังคงห่วงใย อยากให้เธอ อภัยให้กัน อยากบอกเธอ ให้รู้ ว่ามันเป็นอย่างไร กับชีวิตที่ขาดเธอไป วันนี้ที่ฉัน เดินกลับมา วันนี้ที่ฉันเป็นคนร้องไห้ วันนี้ที่ฉัน เพิ่งเข้าใจ ว่ายังมีใคร ที่ไม่เคยทิ้งกัน อยากบอกเธอ ว่ารักและยังคงห่วงใย อยากให้เธอ อภัยให้กัน อยากบอกเธอ ให้รู้ว่ามันเป็นอย่างไร กับชีวิตที่ขาดเธอไป
ฮัลโหลว่าไงส้ม
ฮัลโหลป้าเป็นยังไงบ้างสบายดีไหม
ว่าไง ก็สบายดีแหละ
โอ้ยอยู่ไหนเนี่ย
อยู่หอสิ
ทำอะไรอยู่อะ
ฉันก็นั่งหางานไปเรื่อยๆเนี่ย
โอ้ เริ่มงานฉันโทรมาหาแกเรื่องงานเนี่ยแหละ
ทำไมอ่ะ
จำได้ปะที่เราเคยสมัครงานด้วยกันเมื่อวันก่อนไง
อืมจำได้สิ
เขาโทรมาหาฉันแล้วนะแกเขาบอกฉันอะเริ่มงานพรุ่งนี้ได้เลย
จริงเหรอ
อืม
ทำไมเขาไม่เห็นโทรมาหาฉันบ้างอ่ะ
อ้าว เออเอาหน่ะยินดีกับฉันก่อนไหม
ยินดีด้วยนะแก
เออขอบใจจ้า
อืม
เออแต่เรื่อง ที่เขาไม่โทรหาแกเนี่ย ก็ไม่เป็นไรหรอกฉันว่าเดี๋ยวเขาคงโทรหาแกเองแหละนะ
ฉันก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นน่ะ
อืม เออเออป่านงั้นเดี๋ยวฉันขอตัวไปซื้อเสื้อผ้าก่อนนะ ช่วงเนี้ยต้องเริ่มงานละเดี๋ยวฉันจะไม่สวย
จ้าขอให้โชคดีละกัน
เออเออโอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ไม่เห็นโทรมาหาเราบ้างอ่ะ ใครโทร ที่ทำงานแน่เลย สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะดิฉันปัทมาผู้สายค่ะ จริงเหรอคะ พรุ่งนี้เลยเหรอคะ ค่ะกี่โมงนะคะ ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ ใครโทร สวัสดีค่ะดิฉันปัทมาพูดสายค่ะ เอาแม่งเหรอ โทรมามีอะไรอ่ะ ก็ไม่ค่อยสบายหรอกยังหางานทำไม่ได้เลย เออแม่ เดี๋ยวเดือนนี้ส่งเงินมาให้หนูด้วยนะเงินหนูหมดแล้ว ไหนจะค่ารถหนูต้องออกไปหางานทำทุกวันนะแม่หนูไม่ได้นั่งงอมืองอเท้าอยู่บ้านนี่ กลับบ้านเหรอไม่เอาอ่ะ ร้อนจะตายอินเทอร์เน็ตก็ไม่มี ฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลแม่ ฮัลโหล แถมสัญญาณยังไม่มีอีก ฮัลโหลว่าไงเอ ว่าไง
เนี่ยพรุ่งนี้วันเกิดไอ้กุ้งนะไปด้วยกันเปล่า
เอ้าจริงเหรอ
ใช่ใช่วันเกิด
เอ้ยฉันก็ลืมไปเลยว่าวันเกิดมันเนี่ย อ้าวแล้วมันจัดกันที่ไหน แล้วมันจัดกันที่ไหนอ่ะ
ก็ที่เดิมเหมือนปีที่แล้วแหละ
หรอ
เนี่ยชวนเพื่อนไปหลายๆคนเลย
พรุ่งนี้เลยเหรอ
ใช่ใช่พรุ่งนี้
ฉันก็ไม่แน่ใจอ่ะเดี๋ยวค่อยบอกอีกทีแล้วกันว่าจะไปได้หรือเปล่า
เออถ้ายังไงก็บอกด้วยนะจะได้ส่งของไว้ให้
โอเคได้
เดี๋ยวไว้เจอกันจ้ะบ๊ายบาย
ได้ได้ คนขี่เรียกวินมอไซค์ นี่แม่ยังไม่ออมอีกแล้วเนี่ย ฮัลโหลเอ พรุ่งนี้ฉันไปงานวันเกิดส้มไม่ได้แล้วนะ ฝากขอโทษส้มด้วยละกัน พอดีว่าที่บ้านฉันมีธุระด่วนอ่ะต้องรีบกลับ โอเคจ้ะ โอเคบาย ป้านี่ขายไงคะ
20 บาทจ้า
เอาให้หนูถุงนึงค่ะ อันนี้เขาเรียกขนมอะไรคะป้า
ขนมกงจ้ะ
แปลกดีนะคะหนูไม่เคยเห็น
ทำมาจากถั่วเขียวอะ
อร่อยนะคะ มีอะไรบ้างคะเนี่ย
เป็นถั่วเขียวคั่วแล้วก็มาปั่นให้ละเอียดแล้วมากวนผสมกับน้ำตาลปี๊บกะทิแล้วก็มีแป้งผสมนิดหน่อย
ไม่ขายทุกวันเลยใช่ไหมคะทุกทีหนูไม่เห็นขนมพวกนี้ขายเห็นแต่พวกนี้
อันนี้มันจะเป็นช่วงเทศกาลออกพรรษาแถบนี้ชาวบ้านแถบนี้ก็จะใช้ขนมนี้
แปลกดี อร่อยดีค่ะหนูเอาเพิ่มอีกถุงหนึ่ง
นี่ป้าให้ลองชิมชะมด
คะ ขนมชะมด
ชะมดแถบนี้เขาเรียกชะมดแต่ที่อื่นเขาเรียกสามเกลอ
แปลกตาดีนะคะ
เอามาทำมาจากถั่วคั่วงาคั่วแล้วก็มะพร้าวกินแล้วจะได้กลิ่นหอมของงา
นี่ค่ะขนมแปลกๆนี้หนูชอบ
ขนมโบราณเนี่ยคนรุ่นใหม่ไม่รู้จักแล้วขนมโบราณไม่มีคนก็ทำมาแล้วไงมันทำยาก เลิกทำกัน
เพราะว่าไม่เคยเห็น คนที่นี่ยังใจดีเหมือนเดิมเลยป้าให้ งั้นหนูขอบคุณนะคะหนูไปแล้วค่ะป้าขอบคุณอีกรอบนะคะ
จ้าจ้า จ้า จ้าจ้า
เอาแม่สวัสดี
อ้าว ปาตากลับมาเมื่อไหร่อะลูกไม่เห็นโทรมาบอกแม่ก่อนเลยลูกฮะ
พ่อแม่
ไปอยู่ในสวนไผ่ละมั้งลูกไปตั้งแต่เช้ามืดแล้วหนูจะไปหาพ่อหรือเปล่าลูก
ไม่อะ มาเหนื่อยๆหนูไปอาบน้ำก่อนดีกว่าแล้วค่อยว่ากันนะ
จ้า
พ่อ
เอ้าไอ้ปัดมาไงล่ะเป็นไงมั่งล่ะฮะ
สบายดีแต่พ่อ
อ่ะสบายดีเห็นสีหน้าเศร้าๆจังแล้วไงเรียนจบแล้วหางานทำได้ยังเราลูก
โอ้ยงานน่ะเหรอ ก็จะถามเลยหนูยังหางานทำไม่ได้เลย
ก็อย่างนี้ไหมล่ะมาทำงานกับพ่อไหมล่ะทำสวนไผ่เนี่ย
โหย ไม่เอาอ่ะพ่อเหนื่อยจะตายร้อนก็ร้อน
งานไหนๆมันก็หนักนะลูก ลูกเคยได้ยินคำบังเพยที่โบราณเขาว่าไหมล่ะเอออย่ามีเงินน้อยอย่าคอยวาสนา ยิ่งงานหนักๆอ่ะ ยิ่งทำให้เราเข้มแข็งขึ้นให้
ไม่เดี๋ยวพ่อแป๊บนึงนะพ่อ ฮัลโหล ฮัลโหลเดี๋ยวแป๊บนึงนะไม่ได้ยินอ่ะ
ฮัลโหล
ฮัลโหลว่าไงแก
เป็นไงบ้างยาแม่ให้โซวันนอกพี่แกเป็นไงบ้างเนี่ยหาการหางานหรือยัง
โอ๊ยฉันยังไม่ได้งานทำเลยเนี่ย
โอ้ยยังไม่ดีก็ดีแล้วล่ะแกดีเลยฉันมีงานดีๆมาแนะนำแกพอดีเลย
งานอะไรอ่ะทำที่ไหนหรอ
งานที่บริษัทของรุ่นพี่ฉันเองถ้าแกสนใจอะไรยังไงนะรีบมาหาฉันที่กรุงเทพให้ไวเลยฉันจะพาไปหารุ่นพี่ฉันเองเลยจ้ะ
โอเคเดี๋ยวฉันจะรีบไปเดี๋ยวนี้
โอเคงั้นไว้เถอะนะ
โอเคบ๊ายบาย
บาย บายจ้ะ
พ่อเดี๋ยวหนูไปก่อนนะ
เฮ้อไอ้ลูกคนนี้ มาไวไปไวจริงๆเลยไม่ลำเวลาพ่อเลย
อ้าวปัดทำไมมาเร็วนะล่ะลูก
หนูต้องรีบกลับแล้วแม่เพื่อนหนูมาโทรมาบอกว่ามีงานให้ทำ
แล้วหนูเพิ่งมาเองอะไม่ได้อยู่นอนค้างกับแม่สักคืนเลยเหรอลูก
โอ้ยค้างไม่ได้หรอกแม่ยิ่งไปเร็วนะก็ยิ่งได้งานเร็วเดี๋ยวคนอื่นก็แย่งไปหมดหรอก เออแม่หนูขอตังค์หน่อยสิ
ปัดแม่มีตังค์เท่านี้ลูก
โหยแม่เงินแค่นี้จะไปพออะไรเนี่ยค่ารถหนูก็หมดแล้ว
แม่มีเท่านี้ตอนนี้แม่ก็ให้หนูเท่านี้
ไม่อยากให้หนูไปทำงานที่กรุงเทพใช่ไหม
ไม่ เปล่าเลยลูกเปล่า
นี่ไงแม่ไม่อยากให้หนูไปทำงานในเมือง คอยแต่จะขัดขวางหนูอะ
อย่าลูกอย่าคิดอย่างนั้น
แม่
เปล่าเลยลูก
หนูไม่เห็นแม่จะทำอะไรเลยวันๆเอาแต่นั่งรอลูกปัดหนูเห็นแต่พ่อทำงานอยู่คนเดียวก็เพราะอย่างนี้สินะแม่ถึงไม่มีเงินให้หนูหนูเสียเวลากับแม่มามากแล้ว พอกันที
เดี๋ยวปัด
อะไรจอย
แม่พี่อะ
ทำไมแม่ฉันทำไม
แม่พี่เป็นอะไรก็ไม่รู้ อยู่ดีก็ล้มลงไปเลยไปไปไป
ไปดู แม่เป็นอะไรนะพ่อ
แม่แกป่วยมาหลายวันแล้วลูกเอ้ย
ทำไมถึงไม่มีใครบอกหนู
ก็หนูเพิ่งมานี่
โทรบอกหนูก็ได้นี่
ก็แม่เขาไม่อยากให้แกเป็นห่วงเห็นแกหางานทำอยู่แล้วเองแกไม่อยากให้เป็นภาระของแกของลูกด้วย
แล้วนี่มีใครพาไปหาหมอหรือยังแล้วหมอว่ายังไงมั่ง
เปล่าหรอกลูก
อ้าวแล้วแม่ป่วยขนาดนี้ทำไมไม่พาไปรักษาบ้าง
จริงๆแม่เขาไม่อยากให้บอกลูกหรอก
มาถึงขั้นนี้ยังมีอะไรปิดบังหนูอีก
คือ
พ่อบอกหนูมาเถอะทำไมแม่ไม่ไปรักษา
แม่เขาอยากเก็บเงินไว้ส่งให้ลูกนั่นแหละ ก็คราวก่อนที่แม่แกโทรบอกแกนั่นแหละว่าเดี๋ยวนี้จะส่งเงินให้ช้าหน่อย เพราะว่าแม่ก็จะได้เอาเงินไปรักษาตัว แต่พอดีแกขอเงินมาแม่แกก็เลยใจอ่อน ไม่เอาเงินไปรักษาตัว บอกว่าพรุ่งนี้จะส่งเงินไปให้แก แต่แกก็กลับมาซะก่อน
โถแม่ ทำไมต้องทำแบบนี้ด้วย
ก็แม่ทำงานหนักมาตลอด ทั้งร้อยลูกปัด ทั้งช่วยพ่อทำสวนไผ่ เงินที่ได้มาหมดก็ส่งให้แกเรียนนั่นแหละ เงินที่ใช้เรียนจบก็เงินแม่แกทั้งนั้นแหละ มีแต่แม่แกเท่านั้นน่ะที่คอยสนับสนุนแกมาตลอด
ปัดแม่มีตังค์เท่านี้ลูก
โหยแม่ เงินแค่นี้จะไปพออะไรเนี่ยค่ารถหนูก็หมดแล้ว
แม่มีเท่านี้ตอนนี้แม่ก็ให้หนูเท่านี้
ไม่อยากให้หนูไปทำงานที่กรุงเทพใช่ไหม
ไม่ไม่ เปล่าเลยลูกเปล่า
นี่ไงแม่ไม่อยากให้หนูไปทำงานในเมือง
ทำ
คอยแต่จะขัดขวางหนูอะ
เธอเสียใจ
หนูไม่เห็นแม่จะทำอะไรเลยวันๆเอาแต่นั่งรอลูกปัดหนูเห็นแต่พ่อทำงานอยู่คนเดียวก็เพราะอย่างนี้สินะแม่ถึงไม่มีเงินให้หนู
ที่ฉัน เลือกที่จะ ไม่คิดสนใจ คนที่รักกัน อยากบอก
หนูเสียเวลากับแม่มามากแล้ว
ว่ารักและยังคง
พอกันที
เดี๋ยวปัด
ห่วงใย อยากให้เธอ อภัยให้กัน อยากบอกเธอ ให้รู้ ว่ามันเป็นอย่างไร กับชีวิตที่ขาดเธอไป
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ผ่านมา ลูกทำความผิดต่อผู้มีพระคุณของลูกมาตลอด ตอนนี้ลูกสำนึกผิดแล้ว ขออำนาจแห่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงช่วยให้แม่ของลูกปลอดภัยด้วย ขอเวลาให้ลูกได้แก้ตัวด้วยเถิด พ่อแม่ หนูขอโทษ ที่หนูทำตัวไม่ดีมาตลอด เอาแต่ใจตัวเอง ตอนเนี้ยหนูรู้แล้วว่าไม่มีใครรักหนูเท่าพ่อกับแม่ ต่อไปเนี้ยหนูจะคอยดูแลพ่อกับแม่นะจ๊ะ ให้อภัยหนูด้วยนะ
จ้ะ แม่ให้อภัยปัดเสมอนะลูกนะ
จ้ะแม่
ลุกขึ้นเถอะลูกเราเริ่มต้นชีวิตกันใหม่นะ
จ้ะพ่อ
แล้วปัดไม่เข้าไปทำงานที่กรุงเทพแล้วเหรอลูก
ไม่แล้วจ้ะแม่ หนูจะคอยดูแลพ่อกับแม่บ้าง
แม่ดีใจนะ
จ้ะแม่
แม่ดีใจที่หนูไม่ทิ้งแม่ไป
หนูรักพ่อกับแม่นะจ๊ะ ว่าไงเจน
ว่าไงยาแม่เศรษฐีออท็อปกิจการขายของเก่าหมู่บ้านไปถึงไหนแล้ว
แหมเศรษฐงเศรษฐีอะไรฉันก็แค่ผู้หญิงธรรมดาอวยไปซัวเชีย
<laughs> แต่ก็ชมเพื่อนไว้ก่อนสิแกว่าแต่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างทำมาค้าขายดีขึ้นหรือเปล่า
ตอนเนี้ยก็เรื่อยๆแหละฉันก็เพิ่งเปิดเว็บใหม่มีคนสั่งซื้อไข่กิมซุงกับพวกลูกปัดเข้ามาบ้างอ่ะก็พอมีพอใช้อ่ะ
เออดีแล้วทีแรกฉันก็นึกเป็นห่วงแกเห็นแกอยากจะกลับมากรุงเทพพอได้ยินว่าจะอยู่บ้านเลยกลัวแกจะอยู่ไม่รอด แต่ก็ได้ยินแบบนี้ก็สบายใจขอให้กิจการรุ่งเรืองนะแก
จ้าขอบใจมากเนี่ยตอนเนี้ยฉันก็เปลี่ยนตัวเองแล้วแหละที่นี่ก็ไม่ได้ลำบากอะไรนักหนาแถมสงบดีอีกด้วยอีกอย่างนะได้ดูแลพ่อแม่ไปด้วยแหละ
แหมเพื่อนฉันกลายเป็นคนสวยใจงามยิ่งกว่านางสาวไทยไปซะแล้วเอาเป็นว่าขอให้แกโชคดีก็แล้วกันไว้ฉันโทรมาใหม่บอสน่ะมาป้วนเปี้ยนแถวโต๊ะฉันแล้วถ้าถูกจับได้ว่าแอบคุยโทรศัพท์มีหวังโดนเรียกเข้าไปอีกแน่ๆเลย
จ้าโอเคจ้า ไว้เจอกันนะ เหนื่อยกันมามากแล้ว ไว้พาพ่อแม่ไปเที่ยวบ้างดีกว่า Action
ครับ เรียกแค่ทีเดียวเอาเรียกอะไรนี่ดิ ปาด ปาด ปาด
อีปาด
นะ
คัดคัด
เฮ้ยอีหลอดเขายังไม่ได้สับเสลดเลย
ละครเรื่องศาลาสำนึกซีน 6 take 7 action
วันนั้นที่ทำให้เธอเสีย
แม่พี่อะ
อะไรจ่อยแหกปากโวยวาย
แม่พี่อะเป็นอะไรไม่รู้
แม่ฉันเป็นไร
อยู่ดีก็ล้มลงไปเลย
เอาอีหลอดมึงเอาแบบนี้ดิ เอาใหม่เลยพูดให้มันดีๆหน่อยดิ มึงเริ่มไม่ดีตั้งแต่สับเสลด
แล้วนี่ทำไมไม่พาแม่ไปรักษาเกิดแม่เป็นอะไรขึ้นมาจะทำยังไง
เดี๋ยวครับ พาไปแล้ว
พาไปแล้วตอนนี้ตบตาแล้วตบตาแล้ว
ว่ามัน
ศาลาสำนึกซีน 3 take 5 action
ที่ขาดเธอไป
อ้าวแม่ดี
อ้าว ปาตากลับมาเมื่อไหร่ลูกไม่เห็นโทรมาบอกแม่ก่อนเลยลูกฮะ
มันกดได้ทีมากสุด20,000
เฮ้ยเราเอาไปลง
กดดิกดดิ
มึงเข้าใจไหมว่ามันให้กดได้ทีแค่20,000
ก็กูมี3 ล้านอะทำไม
ก็มึงไปกดไงมันก็หาว่ามึงกดผิด
5 4 3 2